สภาวะ ปัจจุบันนะครับโลก เปลี่ยนไปนะครับยวดยานพาหนะเป็นระบบ เอ วี ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็คือมีรถไฟฟ้าในการดำเนินการเพราะนั้นเราก็มีการเปิดให้บริการ หนึ่งร้อยเอ็ดศูนย์นะครับจะมีในที่ให้บริการในส่วน การดูแลซ่อมบำรุงเกี่ยวกับรถไฟฟ้า ประมาณห้าสิบศูนย์นะครับในศูนย์ต่างๆนะครับก็ประกอบไปด้วย จุดพักคนนะครับก็คือในการพักคนบางจุดก็อาจจะมีในเรื่องของการให้บริการนวด บริการน้ำพักสำหรับว่าเดินทางแล้วเหนื่อยต้องการที่จะพักผ่อนก็หยุดพักก่อนนะครับหรือนโยบายของรัฐบาลก็คือ ที่เราทราบกันอยู่แล้วก็คือ ง่วงไม่ขับนะครับให้พักผ่อนนะครับเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือในจุดพักรถนะครับบางทีรถเดินทางมาไกลนะเพราะว่าในการเดินทางรถนะครับบางครั้งรถติดแล้วก็ทำให้รถมีความร้อนสูงนะครับอาจจะต้องจุดพักรถด้วยนะครับในการพัก แต่นอกจากนี้แล้วจริงๆก็ในการปีนี้นะครับมีการพัฒนาแอปพลิเคชัน นะครับในการที่จะเข้าไปถึงแอปพลิเคชันซึ่งก็เป็น ในแอปพลิเคชันแต่ว่า ประชาชนนะครับอาจจะ ไม่ไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันก็สามารถที่จะ search หาใน Google Map ได้นะครับว่ามีศูนย์อาชีวะที่ไหนในศูนย์อาชีวะก็จะมีข้อมูลปรากฏ นะครับว่า location ตั้งอยู่ไหนสามารถที่จะเข้าไปหาศูนย์นั้นได้ในศูนย์นั้นก็จะประกอบไปด้วยในข้อมูลในเรื่องของผู้ประสานงานและมีเบอร์โทรศัพท์นะครับหากประชาชนไปแล้วรถเสียกลางทาง ไม่สามารถไปถึงศูนย์ได้ก็สามารถที่จะโทรหาตามเบอร์โทรศัพท์นั้นนะครับในการโทรไปแล้วเราก็จะมี หน่วย เคลื่อนที่เร็วนะครับในการที่จะให้บริการเช่นอาจจะน้ำมันไปเติมหรือไปแก้ไขเบื้องต้นหรือบางครั้งอาจจะไม่ต้องไปก็ได้บางทีโทรมาก็จะให้คำปรึกษานะครับว่า ถามอาการว่าเป็นอย่างไรในเบื้องต้นนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนอาจจะสามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าแก้ไขไม่ได้เราก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่จะเข้าไป ในการที่จะไปสนับสนุนนะครับ ที่ว่าห้าสิบศูนย์นั้นก็จะมีเนี่ยได้รับการสนับสนุนจาก สมาคมนะครับ มาก็คือมีเครื่องปั่นไฟนะครับในการที่จะเข้าไปแล้วไป ไปเติมไฟให้นะครับไปเติมไฟให้เพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่รถไฟฟ้า นะครับหากท่านเดินทางแล้วมีความเสี่ยงนะครับถ้าลองเช็คดูนะครับใน ใน Google Map นะครับถ้าตรงนั้นแล้วมีปรากฏว่ามันเป็น เขียนว่า ให้บริการรถไฟฟ้าได้ท่านก็สบายใจในส่วนหนึ่งนะครับว่าจะมีจุดบริการเกี่ยวกับรถไฟฟ้าท่านจะสามารถเดินทางได้เพราะนั้นรถติดท่านก็ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะหมดนะครับก็มีชุดที่จะเคลื่อนที่เร็ว เข้าไปช่วยในการดำเนินการครับต้องขอบคุณทางอาชีวะนะครับท่านเลขา ยศพลนะครับก็ได้มีการจัดทำแอปพลิเคชันนะครับในการที่เราจะเก็บ ข้อมูลทั้งหมดนะครับว่ามีผู้มาใช้บริการเท่าไหร่รถยนต์เท่าไหร่มอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ ศูนย์ไหนเท่าไหร่ต่างๆก็จะมาดูในในเป็นข้อมูลในปัจจัยแล้วรถเสียอะไรต่างๆเราก็จะมาวิเคราะห์ ซึ่งในการดำเนินการ นะครับ ก็คงไม่ไม่รอปีหน้าครับ สงกรานต์
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับในการสงกรานต์นะครับ ซึ่งก็ได้ให้นโยบายแล้วก็คือว่าในการดำเนินการก็คงอาจจะมีการร่วมมือกันมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะร่วมมือกับกรมทางหลวง กรมการขนส่งนะครับ ในการที่อาจจะต้องสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนนะครับ เล็กสวยเนี่ยมาสนับสนุนเงินงบประมาณนะครับ ต้องยอมรับนะครับในส่วนภาคราชการเรางบประมาณค่อนข้างจำกัด เราก็พยายามทำตามกำลังเราที่ที่มีทำเต็มความสามารถตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ตอนนี้ถ้าเราเรามีการดำเนินการเพิ่มเพิ่มเพิ่มขีดความการให้บริการอีกจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับ แล้วก็คงได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย Honda Isuzu Suzuki นะครับ แล้วก็ Yamaha หรือต่างๆ เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงแสวงหาความร่วมมือเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะ Toyota อะไรต่างๆเพิ่มเข้าไปอีกนะครับในการดำเนินการครับผม